สภาผู้แทนราษฎรนัดแรกเพื่อพิจารณาอนุมัติการบังคับใช้พระราชกำหนดกู้เงิน 3 ฉบับตามที่ครม.เสนอ ประธานสภาผู้แทนราษฎรเตรียมปรับเวลาในการประชุมให้เลิกก่อนเคอร์ฟิว 4 ทุ่มถึงตี 4 นะคะ
ค่ะส่วนกรณีทหารยศร้อยเอกนะคะที่ขึ้นไปนั่งเก้าอี้ประธานรัฐสภาในห้องประชุมพระสุริยันด้วยอากัปกิริยาที่ไม่เหมาะสมพร้อมกับโพสต์ภาพลงบนโซเชียลนั้นล่าสุดค่ะนอกจากสภานั้นจะตั้งคณะกรรมการสอบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะกองทัพยังสั่งลงโทษทางวินัยด้วยค่ะ หลังสื่อโซเชียลได้แชร์ภาพแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กรณีที่นายทหารยศร้อยเอกนั่งเก้าอี้ประธานรัฐสภาในห้องพระสุริยันนั้นพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าเป็นกำลังพลในสังกัดกองทัพบกซึ่งหน่วยงานต้นสังกัดได้สอบสวนแล้วยอมรับกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยผู้บังคับบัญชาได้ว่ากล่าวตักเตือนพร้อมกับดำเนินการทางวินัยกรณีแสดงกริยาที่ไม่เหมาะสมในสถานที่ราชการ ทั้งนี้กองทัพบกยังได้กำชับกำลังพลกรณีเข้าไปในสถานที่ราชการต้องปฏิบัติตามระเบียบของสถานที่นั้นและต้องระมัดระวังกริยามารยาทเป็นสำคัญ ขณะที่นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มอบหมายให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงกับข้าราชการประจำรัฐสภาที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยและก็แจ้งไปยังกระทรวงกลาโหมด้วยเห็นว่าเป็นกริยาที่ไม่เหมาะสมและการเข้าห้องประชุมรัฐสภาก็ต้องได้รับอนุญาต ทั้งนี้นายสอนศักดิ์เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้นำข้าราชการที่เกี่ยวข้องเข้าขอโทษกับประธานรัฐสภาพร้อมกับยอมรับผิดและบอกว่าจะนำไปเป็นบทเรียนกรณีละหลวมทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดและเปิดเผยว่านายทหารคนดังกล่าวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการบริหารเหตุการณ์พิเศษที่ตั้งขึ้นมาเพื่อร่วมรักษาความปลอดภัยในเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะ และก่อนประชุมสภาเพื่อพิจารณาอนุมัติการประกาศใช้พรก.กู้เงิน 3 ฉบับที่จะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมประธานสภาผู้แทนราษฎรก็นัดหารือในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ทั้งผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคและตัวแทนฝ่ายรัฐบาลเพื่อร่วมกันวางแนวทางการประชุมให้เป็นไปตามข้อบังคับมาตรการด้านสาธารณสุข